ฟิล์ม รัฐภูมิป่วยโรคร้ายลิ้นหัวใจรั่วระยะสุดท้าย กังวลกลัวตายก่อนพ่อแม่ ฟิล์ม รัฐภูมิโตคงทรัพย์เปิดใจผ่านไลฟ์สดล่าสุด ถึงประเด็นที่กำลังได้รับความสนใจ หลังเจ้าตัวเพิ่งตรวจพบว่ากำลังป่วยด้วยโรคลิ้นหัวใจรั่วในระยะสุดท้าย จนเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้ทุกเมื่อ โดยหนุ่มฟิล์มเผยว่าแม้จะกังวล กลัวจะไปก่อนคุณพ่อคุณแม่และไม่มีคนดูแลท่าน แต่ก็ยังมีแรงสู้โรคร้ายนี้อย่างถึงที่สุด ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้รับรู้ได้ทุกอย่าง ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ มันทำให้ผมมีแรงที่จะสู้กับโรคที่ผมเป็น อย่างที่เป็นข่าวทุกๆเรื่อง เป็นความจริงว่าผมเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วขั้นที่ร้ายแรงที่สุดเลยครับซึ่งมันเกิดขึ้นจากการบกพร่องของร่างกายตัวเอง ไม่น่าเกี่ยวกับกรรมพันธุ์แต่อย่างใด ตอนแรกที่รู้ก็ยอมรับเลยว่านอย คิดมาก และเสียทรงเหมือนกัน เพราะว่าตั้งรับไม่ทัน สิ่งแรกที่กังวลเลยกลัวจะไปก่อน กลัวไม่ได้ดูแลพ่อแม่ไม่ได้ตลอด ยอมรับเครียดมาก อยากดูแลพวกท่านไปตลอด จนเราเองจะไม่ไหว เรื่องต่อมาก็คิดถึงแฟนๆด้วย แต่พอได้รับคำชี้แนะจากแพทย์ก็กลับมาเตรียมตัว ตั้งรับ แต่ก็ยังสามารถใช้ชีวิตไปได้ รอไปจนกว่าจะได้รับการผ่าตัด จริงๆได้คิวผ่าตัด แต่ร่างกายแข็งแรงอยู่ ก็เลยได้ผ่าตัดเป็นเมษาปีหน้า แต่ก็ต้องเช็คร่างกายของตัวเองทุกๆเดือน ซึ่งผมเองก็ต้องเช็คตัวเองด้วย ขอบคุณจริงๆ มันทำให้ฟิล์มมีพลังมากๆ พอได้อ่านก็มีกำลังใจ ขอบคุณมากๆที่รักกัน ตอนนี้ร่างกายยังแข็งแรงและปกติ สัญญาว่าจะไม่ประมาท และจะคอยเช็คสุขภาพของตนเองอยู่ตลอดครับ